สวัสดีค่ะทีมงานเกม9yinนะคะ พบกันอีกแล้วนะคะ แม้วันนี้ตอนนี้ในเกมก็ยังเป็น ช่วงเย็นพอดีนะคะ ถ้าดูจากสภาพอากาศทีมงานชอบบรรยากาศพลบค่ำอย่างนี้ที่สุดนะคะ โอเคก่อนที่เราจะนอกเรื่องไปมากกว่านี้นะคะ วันนี้ทีมงานก็ยังคงจะพามาตั้งแท่นกันเหมือนเดิมนะคะ แต่ว่าเราจะตั้งแท่นในระดับที่สูงสุด ก็คือเป็นการตั้งแท่นระดับ 3 นะคะ โอเคค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ การตั้งแท่นระดับ 3 นะคะ สิ่งที่เราต้องมีก็คือ แท่นค่ะ นี่ มันก็คือเครื่องทอผ้านะคะ ไม่ใช่แท่นแล้วนะคะ กลายเป็นเครื่องทอผ้าชดช้อยชานเมืองฝั่งใต้นะคะ อันนี้เป็นของเมืองจินหลิงนะคะ เพราะว่าเราสามารถดูได้ที่สถานที่ที่ต้องใช้นะคะ ก็คือเป็นจินหลิงแล้วก็มีเพียง3พิกัดเท่านั้นใช่ปะ ทำไมเขาใช้การแบ่งพิกัด ประหลาดประหลาด คืออาจจะไม่ได้ประหลาดหรอกแต่เราไม่ชินไง โอเคค่ะ ก็จะมีแค่3พิกัดเท่านั้น คุณพระช่วย แล้วก็เป็นแท่นผลิตที่จัดเป็นขั้น3นะคะ ก็คือขั้นสูงสุดแล้ว แล้วก็ช่างตัดเสื้อที่มีป้าย10เท่านั้นถึงจะเปิดใช้ได้นะคะ ก็คือ โอ้ลำบากเข้าไปอีกนะคะ ก็คือเราตอนแรกเราใช้เท่าไหร่นะ เราใช้ ขั้น1เราใช้4ป้าย ขั้น2เราใช้6ป้าย ขั้น3เราใช้10ป้ายนะคะ ก็คือ นี่จะต้องเปิดป้ายนี้ เรียบร้อยนะคะ เทพตัดเย็บเกราะนะคะ ก็คือทีมงานก็สามารถตั้งแท่นระดับ3ได้แล้วนะคะ โอเคค่ะ นอกจากจะมีแท่นแล้ว อันนี้ความจริงคือมันไม่ใช่แท่นกลายเป็นเครื่องทอผ้าไปแล้วนะคะ แต่ทีมงานก็ขอใช้คำว่าแท่นเหมือนเดิมแล้วกันนะคะ มันติดปากไปแล้ว โอเคค่ะ พอเรามีแท่นแล้วใช่ไหมคะ เราก็ต้องมีแปลน ที่สอดคล้องกับแท่นนี้นะคะ วันนี้ทีมงานได้เตรียม วิธีข้อมือ ใช้ศัพท์แปลกๆก็คือเป็นวิธีผลิตข้อมือผู้คุ้มคลั่งนะคะ เราก็จะเห็นในรายละเอียดไอเทมนะคะว่าเราจะต้องใช้แท่นผลิตระดับ3เท่านั้นนะคะ โอเค ในเมื่อทีมงานมีแปลนแล้วมีเครื่องแล้ว เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของวัตถุดิบกันนะคะว่า เราจะใช้อะไรบ้าง อันนี้ปะ โอ้ ทีมงานขาดเยอะนะเนี่ย ก็มีเส้นด้ายนะคะ เหมือนเดิมนะคะ ว่าเราหาซื้อได้ที่ช่างตัดเสื้อนะคะ แพรเก้าลุง สามารถคราฟได้นะคะ แล้วก็หนังข้างยักษ์นะคะ อันนี้ เป็นเขาเรียกว่า นายพรานนะคะ ที่จะสามารถหาได้ เพราะว่า อย่างที่ทีมงานเคยเกริ่นไปในคลิปแนะนำอาชีพใช่ไหมคะ ว่านายพรานเขาจะมีคุณสมบัติที่เขาจะพกมีดไป และถ้าเขาไป ตี monster แบบสัตว์ป่านะคะ เขาจะสามารถชำแหละ ชำแหละชิ้นส่วนของสัตว์ตัวนั้นได้ก็ออกมาเป็นหนังเป็นลูกกระตาเป็น อะไรพวกนั้นนะคะ เฮ้ยลูกกระตามันมีจริงๆนะหรือเปล่าวะหรือว่าทีมงานไปแยกปลาวะนะมันจะมีตาปลาอะไรพวกนั้นนะคะ แล้วก็ไหมแก้วแสงจันทร์นะคะจะสามารถ drop ตาม dungeon นะคะไหมแก้วสองหน้า drop ใน dungeon นะคะ ไหมแดง drop ใน dungeon นะคะแพรจันหนาวก็ใน dungeon นะคะคือพอระดับสูงขึ้นนะคะมันจะทำ ในส่วนของวัตถุดิบจะเน้นไปทางการ drop มามากกว่านะคะ ก็คือใครมันก็ต้องขยันลงดันควบคู่ด้วยอะเนาะโอเคค่ะเดี๋ยวทีมงานจะขออนุญาตไปทำการรวบรวม item ให้ครบนะคะสักครู่หนึ่งนะคะ โอเคค่ะตอนนี้ทีมงานก็ได้ทำการรวบรวม item ครบแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปยังพิกัดของที่ตั้งแท่นกันดีกว่าเนาะ ดูสิ อย่างที่ทีมงานบอกไปทุกๆคลิปนะคะว่าอย่าลืมจดจำพิกัดที่เราใช้ตั้งแท่นนะคะเพราะฉะนั้นทีมงานก็จะยังคงคอนเซปต์เดิมนะคะเราจะไปที่ พิกัดสุดท้ายกันนะคะวันนี้อาจจะมีช่วงเสียงตกร่องนะคะเพราะว่า ด้วยสภาวะอากาศช่วงนี้เนาะ ทุกคนก็อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ โอ้ ทีมงานอยู่ที่ไหนเนี่ยมาถูกหรือเปล่าเนี่ยใช่ปะ2243 2072โอเคพิกัดนี้จะอยู่ในถ้ำนะคะ ดูลึกลับ <laughs> อยู่มุมซ้ายล่างนะคะเดี๋ยวเราจะทำการตั้งแท่นกันเลย เฮ้ย ดูเป็นส่วนตัว โอเคค่ะก็อย่างเหมือนกับ2แท่นที่ผ่านมาเนาะก็คือ การสร้างการตั้งแท่นอันนี้นะคะก็จะอยู่ที่1ชั่วโมง48นาทีเหมือนกันนะคะก็คืออย่าไปเชื่อเวลาตรงไอเทมนะคะ360นาทีอันนี้ไม่ใช่นะคะก็คือเวลาของแท่นจริงๆคือ1ชั่วโมงกับอีก48นาทีนะคะเดี๋ยวเรามา สร้างอันแรกกันเลยดีกว่า เวลาในการสร้างไอเทมก็คือ21นาทีเท่ากับ ระดับ2นะคะระดับ1จะใช้เวลาในการสร้าง16นาทีนะคะ ระดับ2และ3จะใช้เวลาในการสร้าง21นาทีนะคะก็คือ รวมๆก็สร้างได้ประมาณกี่ชิ้น ตกคำนวณซะด้วย3ชิ้น1ชั่วโมงใช่ไหม ก็ได้ประมาณ5ชิ้นเนาะ ก็คือเตรียมอย่าลืมเตรียมพวกวัตถุดิบมาให้พร้อมนะคะอย่างต่ำๆก็คือ5ชิ้นเนาะ แต่ทีมงานพาไปดูไม่ใช่ไม่เชิงพาไปดูกดให้ดูดีกว่าว่าอีก2ตำแหน่งที่เหลือ มันอยู่จุดไหนกันบ้างนะคะอย่างเช่นพิกัดที่3อยู่ตรงนี้ใช่ไหม และพิกัดที่1อยู่ตรงไหนนะ21311931 อ๋อ ก็ใกล้ๆกันนี่ใช่ไหม 21311931อยู่หน้าบ่อเลย เหมือนจุดตกปลาไงก็ไม่รู้ตรงนั้นอะ 21702015ก็คือเป็นละแวกนี้ทั้งหมดเลยนะคะ เดี๋ยวเราวิ่งไปดูกัน ดูในแผนที่แล้วเหมือนใกล้เนาะ ก็คือตรงนี้เหรอวางเลยได้ไหมน่ะ <laughs> ก็คือสามารถตรงนี้ได้1จุดนะคะ แล้วก็ในถ้ำ1จุดเนาะ เดี๋ยวทีมงานจะลองเอาแท่นมาอีกอันนึง แล้วก็ไปตั้งจุดที่1ดูนะคะ โอเคค่ะ ตอนนี้ทีมงานก็ได้แท่นมาแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะไปสร้างจุดที่1กันเนาะ ทีมงานรู้สึกว่ามันอยู่ตรงปลาใช่ไหม ไม่ใช่เหรอ แป๊บนึงนะ 21311931กลางน้ำเลยนี่หว่า โห ตอนแรกคิดว่าอยู่ใกล้ๆ เฮ้ย ตรงนี้วิวดีอะ งั้นเดี๋ยวทีมงานจะสร้างของไปด้วยเลยละกัน นี่แน่ แล้วเดี๋ยวเราก็จะค่อยมาตามเก็บนะคะ เมื่อครบ 21 นาทีเนาะ ไปอีกแท่นหนึ่งก่อน หลายคนคงคิดว่า เฮ้ย อย่างนี้มันก็สบายสิ เราสามารถสร้างของได้แบบ ตั้งโต๊ะได้3โต๊ะอะไรอย่างเงี้ย คืออย่างที่ทีมงานเคยแจ้งไปนะคะว่า ทีมงานด้วยความที่ว่าทีมงานอยู่เซิร์ฟ test เพราะฉะนั้นคือไม่มีใครมาแย่งแท่น ที่ตั้งแท่นกับทีมงานนะคะ แต่ว่าเซิร์ฟเวอร์จริงก็อาจจะมีคนที่เขาตั้งแท่นอยู่ก่อนแล้วนะคะ เลยจะทำให้ผู้เล่นอาจจะต้องรอก่อน เพื่อให้แท่นอันเก่าของผู้เล่นคนอื่นหมดแล้วเราถึงจะสามารถตั้งแท่นได้นะคะ ก็คือ ทีมงานไม่มั่นใจว่าเขาจะคึกคักกันขนาดไหนนะคะ ในส่วนของการตั้งแท่นเซิร์ฟจริงนะคะ แต่ถ้าเกิดว่า มีว่างหลายจุดก็จะทำแบบทีมงานก็ได้ก็คือเวียนไปเวียนมาแต่ก็อย่าลืมนะคะ อย่างที่ทีมงานเคยบอกไปว่าอย่าลืมจดจำในส่วนของพิกัดแท่นที่ตัวเองตั้งไว้นะคะ อันนี้ยังดีนะคะ มีแค่3พิกัด แต่ถ้าเกิดว่ายัง รู้สึกว่าแท่นเลเวล2แม้ที่ว่าพิกัดการวางแท่นมันจะเยอะสุดเลย เพราะว่าเหมือน เลเวล1มันจะแค่6จุดปะเลเวล2 7จุดไหม ประมาณนั้นแหละเนาะโอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองให้ไอเทมสร้างเสร็จกันนะคะ1นาทีแล้วนะคะ เรามารอลุ้นกันนะคะว่า3โต๊ะของเราจะได้อะไรบ้าง เดี๋ยวทีมงานขอโยนไอเทมเก่าทิ้งก่อนไหมจะได้ไม่งงเนาะ ลุ้น ทีมงานรู้สึกว่าจะไปตั้งโต๊ะนี้แล้วก็โต๊ะพิกัด2แล้วก็พิกัด1ใช่ไหม ก็คือหน้าถ้ำอะ ที่สุดท้าย โอเคเดี๋ยวโอ้โหได้อะไรเนี่ยเกาะแขนชัชวาลนะคะ ได้ของหยก โอเคเดี๋ยวเราไปดูกัน โอเคอันนี้อีก4นาทีนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราจะ มันอยู่ตรงปลา โอเค4นาทีเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามารอกันสักครู่หนึ่งนะคะ โอเคค่ะระหว่างที่เรารอเดี๋ยวเรามาสรุปกัน รวบรวบรัดรัดนะคะว่าการจะตั้งแท่นเวล3เนี่ยมันจะต้องใช้อะไรบ้างนะก่อนอื่นเลยนะคะป้ายอาชีพนะคะจะต้องเป็นป้าย10นะคะ ก็คือผู้เล่นจะต้องเก็บ เลเวลของอาชีพนั้นให้ตันนะคะ ก็คือนี่ต้องเปิดป้ายนี้เลยป้ายสุดท้ายนะคะเพื่อที่ว่าจะตั้งแท่นระดับ3นะคะแล้วก็จะต้องมีแท่นระดับ3นะคะซึ่งในตัวรายละเอียดไอเทมก็จะมีแจ้งเอาไว้ว่าค่ะว่าแท่นนี้เป็นระดับที่เท่าไหร่แล้วก็อย่าลืมนะคะจะต้องหาแปลนที่สอดคล้องกันนะคะก็คือ ในตัวแปลนนะคะในรายละเอียดไอเทมของแปลนก็จะมีบอกนะคะว่าอันเนี้ยเป็นแปลนที่จะต้องใช้แท่นผลิตขั้น3นะเราถึงจะสามารถสร้างได้นะคะ แล้วก็อย่าลืมหา เขาเรียกว่าอะไรอะวัตถุดิบให้ครบก่อนมาตั้งแท่นนะคะ เพราะอย่างที่บอกไปนะคะ ว่าแท่นของเราจะมีอายุแค่1ชั่วโมงกับอีก48นาทีเท่านั้นนะคะ นั่นก็คือจะสร้างไอเทมได้ประมาณ5ชิ้นนะคะ เพราะว่า1ไอเทมใช้ ระยะเวลาในการสร้าง21นาทีนะคะ ก็อย่าลืมหาไอเทมมา วัตถุดิบมาให้ครบนะคะ เพื่อที่เราจะได้ไม่ต้องมาเสียเวลาตั้งแท่นเสร็จปุ๊บจะต้องไปหาวัตถุดิบอีกอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็มาส่องพิกัดที่ว่างอยู่นะคะ เพื่อที่ว่าเราจะได้ไปหาแท่นที่สอดคล้องกับเมืองนั้นๆนะคะ อย่างที่บอกไปในคลิปก่อนๆนะคะว่า ในส่วนของเมืองที่จะตั้งแท่นได้ก็จะมีพวกจินหลิง เฉิงตู ซูโจวอะไรพวกนี้นะคะ ทีมงานว่า คนอาจจะด้วยว่าคนอาจจะค่อนข้างเยอะนะคะ ก็คือเราจะต้องมาแบบสอดส่องก่อนหรือว่าจับจองอะไรเงี้ย อ๋อคนนี้แท่นใกล้หมดเวลาแล้วนะ เราก็มารอเสียบอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ก็ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็ เมื่อกดตั้งแท่นไปปุ๊บก็อย่าลืมจดจำนะคะว่าเราเอาแท่นมาตั้งไว้ที่พิกัดไหนนะคะ เพราะว่าเผื่อระหว่างที่เราสร้างเราอาจจะ แวะไปรำ อาจจะแวะไปขายของ แวะไปลงดันอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพราะว่าเราจะได้กลับมาที่แท่นตัวเองถูกนะคะ ทีมงานเคยประสบพบเจอมาก่อนนะคะ ในการหลงพิกัดนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองให้ไอเทมสร้างเสร็จกันนะคะ กี่นาทีนี้ อ๋อ 1นาทีแล้วนี่ นี่ทีมงานใช้เวลาสรุป3นาทีเลยเหรอเนี่ย โอเคค่ะ เดี๋ยวเรารอ1นาทีในการ สร้างของนะคะ ได้หยกมาอันนึงแล้วอะ อันนี้ขายได้ไหมเนี่ย โอเค ในส่วนของแปลนนะคะ เราก็หาได้จากการลงดันนะคะ อาจจะต้องมีทอยเสี่ยงดวงกันบ้างนะคะ ความจริงอะทีมงานก็เคยเล่นเกมที่มันต้องแบบใช้ดวงแย่งกันนะ มันก็สนุกดีเหมือนกันนะ เพราะบางทีเราแบบว่าเราไม่ได้อยากได้ของนั้นหรอก เราแค่แบบทอยขิงเพื่อนอะ เก็ตปะ คือแบบ <laughs> ของไม่ได้อยากได้หรอก แค่อยากชนะเฉยๆ โอเค อันนี้เราก็ได้เป็นหยกนะคะ เป็นเกาะแขนเรียกวิญญาณนะคะ เดี๋ยวเราจะวิ่งกลับทางเดิมนะคะ โอ้ อันนี้ได้2อัน เกาะแขนหยกล้ำค่า แล้วก็ เกาะแขนมังกรกลางสมุทรนะคะ เป็นของหยกทั้งคู่นะคะ แต่เป็นของหยกที่รู้สึกมันแปลกๆไงก็ไม่รู้นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ทีมงานก็เขาเรียกว่ายังไงอะมาบอกคร่าวๆในวิธีการตั้งแท่นเลเวล3นะคะ แล้วก็ต้องใช้อะไรบ้าง ต้องมีเงื่อนไขอะไรเราถึงจะตั้งแท่นได้นะคะ โอเคค่ะ วันนี้ทีมงานก็ขอลาไปก่อน ผู้เล่นอย่าลืมเข้าไปกด Subscribe Channel YouTube Monster Caster เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยนะคะ แล้วก็ที่นั่นจะอัปเดตข่าวสารก่อนใครเพื่อนนะคะ เพราะฉะนั้นใครอยากทราบข่าวสารก่อนใครสามารถไป Subscribe ได้ที่ Channel นะคะ วันนี้ทีมงานลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ แล้วก็เพื่อนๆ ถ้าอยากให้ทีมงานทำคลิปเกี่ยวกับอะไรนะคะ สามารถคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยได้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นในคอมเมนต์หรือว่า inbox นะคะ จะมีทีมงานคอยรับเรื่องและส่งต่อให้เสมอ แล้วก็ตัวทีมงานเองก็จะพยายามทำคอนเทนต์ที่ผู้เล่นขอมาให้ได้ครบๆนะคะ โอเคค่ะ วันนี้ทีมงานขอลาไปก่อน ขอบคุณที่รับชมค่ะ สวัสดีค่ะ